สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว กมธ.ปปช.พบพิรุธคดีธรรมนัส ศาลเลื่อนตรวจหลักฐาน แรมโบ้คดีก่อการร้าย ยุคอภิสิทธิ์ ธีรัจชัยเผย ก้าวไกลยังไม่ส่งปปช.สอบธรรมนัสต่อ หลังพบพิรุธกระทรวงต่างประเทศไม่ส่งเอกสารคดียาเสพติดให้ศาลรัฐธรรมนูญนายธีรัจชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ในฐานะคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ กมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร กล่าวว่าพรรคก้าวไกลยังไม่สรุปว่าจะส่งเรื่องตรวจสอบร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา พรรคพลังประชารัฐ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปยังหน่วยงานตรวจสอบ เช่น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เมื่อใด เพราะขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดและรวบรวมข้อมูลให้พร้อมก่อนจะดำเนินการ นายธีรัจชัยกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตาม การตรวจสอบดังกล่าวในชั้นอนุกมธ.ที่มีตนเป็นประธานอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดที่เกิดขึ้นต่อจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยต่อคดีของร้อยเอกธรรมนัสที่ต้องคำพิพากษาในศาลประเทศออสเตรเลียในคดียาเสพติดพร้อมกับตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการต่างประเทศที่ไม่พบการส่งรายละเอียดคำพิพากษาในคดีของร้อยเอกธรรมนัสให้กับศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่ปี 2540 พบว่ากระทรวงการต่างประเทศส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส.ซึ่งกรณีดังกล่าวของกระทรวงการต่างประเทศจะตรวจสอบว่าได้ปฏิบัติโดยชอบหรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่ส่วนใดหรือไม่ นายธีรัจชัยกล่าวอีกว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยซึ่งเป็นประเด็นเชิงเทคนิคคือระบุต่ออำนาจทางอธิปไตยของตุลาการนั้นต้องตรวจสอบต่อว่าในประเด็นทางกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับคุณสมบัติและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ต้องการกลั่นกรองบุคคลก่อนเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองก็ควรต้องตรวจสอบทั้งนี้การตรวจสอบของอนุกมธ.ไม่ตั้งธงว่าจะให้ผลเป็นแบบใดแต่ต้องการให้มาตรการตรวจสอบและกลั่นกรองคนเข้าสู่ตำแหน่งเป็นมาตรฐาน และที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจพยานหลักฐานคดีหมายเลขดำ อ 2738/2562 ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ1เป็นโจทยื่นฟ้องนายอารีไกรนรา สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติและอดีตกาดนปช.นายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและอดีตแนวร่วมนปช.
นายอดิศร เพียงเกษ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายสุพรหรือเสกสกลอัตถาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ในความผิดฐานร่วมกันก่อการร้าย ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้าย ขู่เข็น ร่วมกันชุมนุมหรือมั่วสุม ณ ที่ใดตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปกรณีพวกจำเลยได้ยุยงปลุกปั่นประชาชนให้เข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.ต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 20 พฤษภาคม 2553 เพื่อกดดันต่อรัฐบาลและบังคับขู่เข็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีขณะนั้นประกาศยุบสภานายธำรงหลักแดน ทนายความจำเลยกล่าวว่า เมื่อช่วงอาทิตย์ก่อน ได้ยื่นคำร้องขอศาลเลื่อนคดีนี้ออกไปก่อน เนื่องจากอยู่ในช่วงระบาดโควิด และนายอารีอยู่ในสมัยประชุมสภา โดยศาลพิจารณาแล้ว อนุญาตเลื่อนคดีเป็นวันที่ 27 กันยายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ